สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราก็ วันที่เจ็ดที่แปด อ่ะขยับเข้ามาจากเก้าแล้ว ห้าหกเจ็ด ครึ่งทางเข้ามาแล้วนะเหลืออีกไม่กี่วันก็ออกอีกนะรางวัลที่หนึ่งจะตกไปมือใครนะ ในคลิปนี้ จะนำเสนอคลิปที่มีชื่อว่า เราพอเราจับหลักสิบได้เนี่ยที่เหลือก็เป็นหลักหน่วยนะ เรามาลองจับดูสูตรนี้นะ จับจากร้อยคอหนึ่งนะหลักร้อยคอครั้งที่หนึ่ง เดินหน้าไปเลยเอาหกตัวกันพลาดนะเอาสิบตัวได้อยู่แล้วทั้งสิบทั้งหน่วย เราเอาหกตัวนะถ้ามันติด สิบมาหนึ่งตัวอีกสี่ตัวมันก็เป็นหน่วย แต่ว่าปู่เยี่ยมมี การทำสูตรของมัน คือแบ่งกลุ่มตัวเลข เสร็จแล้วก็ค่อยจับ ค่อยจับกันนะว่าจะมาตัวไหน อ่ะตามชมครับผมไม่พูดมาก ตามปลายปากกาเท่านั้นนะถ้ามีปลายปากกาแล้วก็เห็นละว่าเข้าตัวไหน ตามชมก่อนนะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะชมตัวเลข คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองอ้าวใครโชคดีบ้าง ถามข่าวกันอยู่นี่แหละนะเอาเอาเงินไปใช้หมดแล้วนะ เอางวด อะไรเนี่ยเลขเทียบสองหลวงพ่อนะ หนึ่งสี่เก้าเก้าสี่หนึ่งมัดคอกันนะ เก้าสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่หนึ่งจะมาแน่ไหมนะ หรือจะมาที่เก้าห้าเก้าหกห้าเก้าหกเก้าเอาลองดูนะ ไปเปรียบเทียบกันหลายๆสูตรนะ อ่านี่อันเดิมนะที่ออกแปดหนึ่งของหลวงพ่อเก้าชุด นะ หลวงพ่อเก้าชุดอ่าสิบหกเมษายนนะงวดต่อไปแล้วลงมาสี่เก้านะอันนี้ให้ศูนย์สี่เก้า หลักร้อยศูนย์ เก้าหนึ่งนะศูนย์สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าเก้าสี่เก้าจะมาไหมนะคู่เด่นสี่เก้าสี่หนึ่งนั่นนะ อ่าหลักร้อยนะคอสิบเรามาดูว่าทำยังไงทำยังไงนะ เรามาดูคอสิบนะ จุดนี้นะเป็นคอสิบอ่าปากกาเริ่มไม่ออกแล้ว เอาสีใหม่ดีไหม สีแดงแดงเจ็ดเจ็ดนี่ดีไหมนะ อ้าวหลักร้อยนะ ตำแหน่งที่ห้านะตัวที่ห้านี่หลักร้อยนะเดินไปเลยนะ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ เราจะทำงวดหกสองหกก่อนนะว่าจะออกแปดหนึ่งไว้นี่นี่ หลักร้อยนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เอาเขียนโครงสร้างของมันก่อนนะ เขียนแบบสี่ตัวดีกว่านะ โครงสร้างก็จับหลักหกนี่มาเขียนนะหกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า หลักหกเจ็ด หกเจ็ดขึ้นต้นนี่ตัวนี้จะไม่มาสิบหน่วยนะของปู่เยี่ยมพารวยนี่ ไม่มาสิบหน่วย ในเมื่อตัวนี้ไม่มาสิบหน่วย เราก็ตัดออกนะหกเจ็ดนี่ตัดออก ตัดหกเจ็ดออกนะ เหลือห้าแปดเก้าศูนย์นะหลักสิบเหลือห้า แปดเก้าแล้วก็ศูนย์ เหลือสี่ตัวนะ เรา mark ตำแหน่งนะแปดเก้าอ่าแปดเก้าอยู่ตำแหน่งนี้นะ แปดเก้านะอยู่ตำแหน่งนี้เราเสี่ยงจับ จับลงมาใส่ข้างล่างนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ที่เหลืออีกสี่ตัวนะ ที่เหลืออีกสี่ตัวจากห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่อ่าผมเขียนมาอย่างนี้นะ โอกาสมันจะเป็นหลักหน่วยมีมากนะ หนึ่งสองสามสี่เนี่ย จะกลายเป็นหลักหน่วยนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่นะ จะไปติดหน่วยนะเราจับมุมนี้มาใส่มุมนี้ลองดูนะ ถ้าจับแปดก็แปดเก้าแปดศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง จับถึงสามสี่เลยนะแปดสามแปดสี่ ถ้าหลักเก้าก็ เก้า เก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ นะจับนะแปดกับเก้า อ่าเราตัดเอาตั้งแต่แปดหนึ่งมานะ เพราะว่า แปดเก้ากับเก้าศูนย์เนี่ยมันกินหลัก สิบอยู่นะ เข้าของมันนะ อ่าเรามาดูมุมนี้ งวดต่อไปนะ ตัวที่เราจะใช้ตรงนี้นะ ขอหนึ่งร้อยคอหนึ่งก็คือหนึ่งนะ เอาสีแดงมาเขียนดีกว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ้าวหลักร้อยต่อไปนะงวดต่อไปเนี่ยนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อ่าเลขตั้งหกตัวนะจะจับได้ไหม ตัดออกสองตัวนะ หลักหนึ่ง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 อ้าว หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้เป็นตัวเลขโครงสร้างนะ หนึ่งกับสองนี่ตัดออกนะ เลขจะมาสตาร์ทที่สามสี่ห้าหก สามแล้วก็สี่ห้าหก ตรงนี้นะ หลักสิบครับ สามสี่ห้าหกเหลือสี่ตัวจะต้องมาหลักสิบนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีกสี่ตัวจะต้องเป็นหน่วยนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต้องติดหน่วยนะติดนอติดสอ ตำแหน่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะอยู่มุมไหนนะ อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ จับเลยนะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้าหกศูนย์ มีอีกตัวหนึ่งสามสี่ข้างบนนะ สามสี่ข้างบน มามุมนี้เหมือนเดิมนะสามเจ็ด สามแปด สามเก้าสามศูนย์ เอาเลขคุ้มนะ คุ้มที่ตัวไหนนะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดติดหมดเลยครับผม สี่ห้าหกเจ็ดนะ แต่ตรงนี้ไม่ติดนะ สามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ด อ่าจะวงกลมให้นะสองตัว อ่าจะอยู่ประมาณนี้นะ สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์หกเก้าหกศูนย์นะ จะอยู่ประมาณนี้นะ น่าจะมานะครับผม สี่ห้าหก ถ้ามานอกกรอบพวกนี้เนี่ย อีกกลุ่มที่จะไปก็คือ สี่สามสี่สี่ ห้าสามห้าสี่ หกสามหกสี่ อ่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเด่นอีกกลุ่มหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะวิ่งขึ้นบนอย่างนี้ สามสี่ห้าหก อ่ะหมดเวลาพอดีนะครับผมเราจะรอผลกันตรงนี้นะ ว่ามาตามนัดหรือไม่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ จะมากลุ่มนี้หรือจะมากลุ่มนี้นะฮะ อ่าก็ติดตัวที่เรา เล็งไว้อยู่นะสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า นะครับผม สี่สามห้าสามหกสาม อ่ามีประมาณเท่านี้นะ ตัวเลขสวยๆ หมดเวลาครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะโชคดีมีกระเป๋า โชคดีมีเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับผม จับสิบจากร้อยคอหนึ่งบนนะ วางหลักสิบที่สามสี่ห้าหกหลักหน่วยเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะอำลาพาจากครับผม ใครจะจับหลักร้อยใส่ก็วางหลักร้อยให้นะร้อย เก้าศูนย์หนึ่งนะ อ่ะหมดเวลาแค่นี้ครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว